ตอนนี้อยู่ในงานหนึ่งร้อยปีตึกเรานะคะที่ มิวเซียมสยามค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ที่มิวเซียมสยาม ตอนนี้ตรงบนเวทีกำลัง test เสียงอยู่ จะมีดนตรีแจ๊สนะคะ แล้วก็ บรรยากาศด้านขวามือ ก็จะมีบรรดา food truck มาให้ บริการนะคะ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศชิลมาก แม่มุมนี้สวยจริงๆ
ได้ไหม ต้องแก้อะไรไหม
เอาท่านี้อีกรอบหนึ่ง
Bus stop คิวยาวไหมคะ
เยอะสุด
<laughs> เดี๋ยวแวะมาตรงนี้นะคะ ขอไปมุมนี้นิดนึง นี่ บูธตรงนี้จัดโดยมิวเซียมสยามนะคะ มี เจ้าหน้าที่ แต่งตัวเป็นทหาร สมัยสงครามโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเล่าให้ฟังเนาะว่า บูธนี้คืออะไร โอเคค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยบูธนี้คืออะไรคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตรงนี้คืออะไรคะ
วันนี้เรามาจัดบูธนักจำลองประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์สัญจร ทางด้านสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องสนามของทหารบกไทยตั้งแต่ช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองครับ
อืม
เป็นอุปกรณ์หลาย
อืม
ๆ อย่างที่ทหารบกเนี่ยเราใส่ไว้ในตัวเป็นอุปกรณ์ประจำตัว ที่
นี่ของจริงเลยป่ะคะ
หลายสิ่งหลายอย่างเป็นของจริงครับ
อ
บางสิ่งบางอืย่างก็ผลิตขึ้นมาใหม่
ม อืม
อย่างเช่นปืนตัวนี้เป็นปืนที่จำลองขึ้นมาใหม่ครับผม
อืม
เป็นปืนของเล่นบีบีกันขึ้นมา
อื
ส่วนอุปกรณ์เครื่องหนังบางสิ่งบางอย่างเราก็สั่งตัดขึ้นมาใหม่ครับ
ม อื
ส่วนทางด้านหม้อสนามที่เรียงอยู่เหล่านี้ก็จะเป็นหม้อสนามแท้ๆจากในยุคนั้น
ม
ไล่ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ช่วง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็นหม้อยุคแรกตั้งแต่ช่วงยุคประมาณรห้าครับ
อื
และก่อนหน้านั้นหม้อยุครสี่
ม อืม
ที่เป็นลักษณะคล้ายๆชามทองเหลือง
แล้วกระเป๋าพวกนี้คืออะไรอะคะ
ส่วนกระเป๋ากระเป๋าหนังทางด้านซ้ายที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระเป๋าสำหรับใส่แผนที่และเอกสารสำหรับนายทหารชั้นสัญญาบัตรครับผม
อืม
ส่วนทางด้านกระเป๋าทางขวาเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า bread bag หรือว่าเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่เสบียงอาหารสำหรับทหาร โดยคิดค้นมาจากประเทศเยอรมันในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ
อืม ซึ่งก็เป็นของจริงหรือจำลองมา
อ่าเป็นจำลองขึ้นมาครับแต่เราพยายามขัดแล้วก็ซักให้สภาพเหมือนของจริงมากที่สุด
เอาจำลองขึ้นมา อื ม
ทางด้านอัลบั้มนี้เราจะรวบรวมเกี่ยวกับด้านรูปภาพในการวิวัฒนาการของทหารบกไทยตั้งแต่ช่วงยุค สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือว่าต้นยุครัชสมัยของรัชกาลที่เก้าครับ
ค่ะ ซึ่งเครื่องแบบที่ใส่อยู่คือจำลองมา
ใช่ครับ เครื่องแบบของผมสองคนจำลองขึ้นมาในช่วงยุครแปด สำหรับผมเนี่ยเป็นตัวแทนของยุวชนทหาร
อืม
หนูเป็นยุวนารีค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงนี่เป็นยุวนารี
อ
ทั้งยุวชืนทหารและยุวนารีเป็นเป็น
ม
จุดกำเนิดของกิจการรักษาดินแดน หรือว่านักเรียนรักษาดินแดนครับ
อืม
รอดอในปัจจุบัน
อืม อืม
นักศึกษาวิชาทหาร
ค่ะ ดีจัง อ๋อ ก็จะมีอัลบัมรูปให้ดู อ๋อ
ด้านนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการเกี่ยวกับหมวกในช่วงยุคต่างๆ
สัญลักษณ์ของหมวก
เริ่มแต่ยุครหก สองสี่หกสองครับ ไปจนถึงสองสี่เจ็ดห้า
อืม
ยุครัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่แปด ในแต่ละปีก็จะเพิ่มหมวกขึ้นมาแล้วก็ตัดหมวกบางใบออกไป
ค่ะ อืม
จนกระทั่งยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ช่วง ช่วงต้นของยุครเก้า ก็จะเปลี่ยนเป็นสีกากี ตามสีของเครื่องแบบของทหารบกสหรัฐอเมริกาที่เข้ารับการสนับสนุนประเทศไทยครับ
อืม อุ๊ย มีรูปกล่อง
บางภาพในหนังสือนี้ก็เป็น เป็นรูปแท้
อืมค่ะ
ที่เราได้ทำการจัดหามาในตลาดนัดบ้าง ในอินเทอร์เน็ตบ้าง ในสถานที่ต่างๆบ้างครับ
อ๋อ
เราได้รวบรวมรูปแท้ให้มารับชมกัน เพราะเป็นสิ่งที่หาชมได้ยากในยุคปัจจุบันครับ
อืม ค่ะ
บางรูปในหนังสือนี้แม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี
อืม
ถือเป็นสิ่งของหาชมยากครับ
อืม ดีจัง
สำหรับทางด้านนี้ก็เราตัดมาจากนิตยสารครับ ในสมัยก่อนเป็นแผ่นพับโฆษณาชวนเชื่อ เกี่ยวกับการเรียกร้องดินแดนคืน จากประเทศฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
ในสงคราม อินโดจีนครับ
โอ้ รูปนี้เคยเห็น แต่ว่าหายากมาก
รเก้าพระราชทานธงชัยเฉลิมพลครับ
อืม
ส่วนทางด้านนี้เราตัดมาจากหนังสือที่ถูกปลกกิน เป็นเกี่ยวกับประวัติของนายตำรวจท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ โอเค แล้วอุปกรณ์ในนี้คืออะไรคะ
อันนี้เหรอคะ
คือ ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นแตรเดี่ยวค่ะ
เอาไว้ใช้ทำอะไรคะ?
ก็ใช้ในการฝึกอะค่ะ ทหารหรือว่าเรียกรวมพลอะไรอย่างเงี้ย สมัยปัจจุบันก็ยังมีใช้ให้เห็นอยู่บ้าง
อืม มันยังเป่าได้อยู่
ตามพระราชพิธีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วไม่เป่าออกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนเสียงไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เค ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
นี่ อุ๊ย หนักมาก
อันนี้เป็นดาบปลายปืนค่ะ
อริสกะไทป์สามสิบแปด เป็นปืนของประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ทหารไทยเอามาใช้ในช่วงยุค
หนักมาก
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
นี่คือของจริง
ของจริงค่ะ
เป็นของจริงครับ
ก็เสียบปลายปืนเอาไว้แข่ง
อืม
ไม่เน้นฟันครับ เน้นแทง
เน้นแทง
วิ่งเข้าแทงด้วยความเร็ว
อืม อืม
ในเวลาที่บางทีกระสุนหมด หรือว่าลอบเข้าโจมตี โดยการที่ไม่ใช้เสียงระเบิด
ค่ะ
ปราศจากการยิงอะครับ
อืม แหมได้ความรู้เยอะเลย ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากครับ เครื่องมือของจริงหยิบดูได้ครับ
แหมมาพิพิธภัณฑ์แบบนี้ก็ต้องได้ความรู้กลับไปบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ที่มิวเซียมสยามจะจัดงานเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ในเสาร์แรกของเดือนนะคะ ก็จะมีธีมงานที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละเดือนนะคะ เช่นเดียวกันก็จะมีซุ้มอาหารบูธอาหารมาจำหน่าย ให้ได้ชิมได้กินกันนะคะ อืม
ข้างในเป็นตาโขนของจังหวัดเลย
นี่ ไอศกรีมซอฟต์เสิร์ฟของเรามาร่วมงานด้วยนะคะ นี่ร้านสุดท้ายเป็นร้าน I am อ้อยค่ะ ทุกเมนูน้ำใช้ความหวานจากน้ำตาลอ้อยหมดเลยนะคะ น่ารักมาก บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะมีดนตรีแจ๊สนะคะ แล้วก็มีการเสวนาให้ความรู้กันเล็กน้อยในตอนหัวค่ำนะคะ สักประมาณ เอ่อ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ห้าโมง เมื่อกี้เห็นเขาเริ่มเทสสัญญาณบนเวทีแล้ว ก็น่าจะใกล้ๆเริ่มแล้ว ใครสนใจจะมานะคะ ก็ดูใน Facebook ของ Museum Siam เพื่อดู เอ่อ ธีมงานในแต่ละเสาร์แรกของเดือนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ อยากให้พาไปเที่ยวที่ไหนก็บอกกันมาได้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ก็จากนั้นนะคะกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ส่งมอบตึกนี้นะคะให้เป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีชื่อต่อมาว่ามิวเซียมสยามนั่นเองค่ะ ระยะเวลานะคะยาวนานนะคะกว่า หนึ่งร้อย ปีกับหน้าประวัติศาสตร์ที่ต้องบอกเลยค่ะว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่อย่างยาวนานนะคะที่มอบตึกนี้ให้กับเราแล้วก็ได้นำตึกนี้นะคะมาเพิ่มเติมเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะให้กับประชาชนคนทั่วไปได้เข้ามานะคะหาความรู้กันด้านในมิวเซียมสยามนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะกิจกรรมดีๆของเราเนี่ยก็จะจัดกันไปยาวๆเลยค่ะในทุกๆวันเสาร์ต้นเดือนนะคะในสัปดาห์แรกก็จะจัดกิจกรรมนี้กันนะคะแล้วก็ในเดือนหน้าจะมีกิจกรรมอะไรหรือว่าจะมีวงดนตรีไหนที่มานะคะคอยขับกล่อมบทเพลงเพราะๆให้กับทุกท่านนะคะก็ติดตามกันได้ในช่วงเดือนหน้าค่ะถ้าทางจะพร้อมแล้วนะคะฉายเดียวเลยนะคะหล่อที่สุดบนเวทีเพราะว่ายืนอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะเอาล่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องโอ๊ตพลพลด้วยค่ะ